Very high.
แม่เยส
โอ้สุดยอดมากเลยทีเดียวนะฮะ
ขาสั่นอะ ขาสั่น
โอ้โห
อืม
เดียวนะครับเนี่ยฮะที่บอกว่าเสาต้นเนี้ยนะครับ
น่าจะต้นนี้เหรอวะ
เฮ้ย น่าจะเป็นต้นนี้นะฮะที่สูงเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเท่าไหร่ครับเด่น
เจ็ดร้อยเมตร
เจ็ดร้อยเมตร พระเจ้าช่วยกล้วยกล้วยกล้วยเผา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันปิดแหว่งวะ
มันเป็นช่วงไอ้นี่ไง
มันเป็นช่วงรอยต่อเว้ย
หูกูอื้อปอกแป๊กปอกแป๊กเลยตอนเนี้ย
โอ้โหหูอื้อครับตอนนี้ทุกคนหูอื้อนะฮะมันขึ้นไวมาก
กูเครียด
นะฮะ
เครียด
ไวมากเลยทีเดียว
เครียดมาก
Are you scared? No? ไม่
สวยมาก ข้างล่างข้าง
um, how many time you
ล่างข้างล่างจะเป็นน้ำตก
How many
เลยทีเดียวนะครับ
Don't know.
ไม่ได้ทำ
Many.
เดี๋ยวผมขึ้นไปถึงข้างบนแล้ว ก็จะถ่ายภาพบรรยากาศข้างบนให้ดูนะ
You boring. Yeah. Relax.
ฮะ
Boring boring.
จริงๆแล้วเครียดกินใหญ่เลย
ก็
He said he said
ไอ้
ครับผม
ไอ้ตามจิกแดง
ก็ขอแค่นี้ก่อนแบตจะหมดนะฮะเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศข้างบนให้ดู
ฟรีเนี่ย ฟรี อ๋อ